ทุกคนดูนี่ นี่คือ V4S Full Carbon นะครับ โอ้โห แบบเป็นรถรุ่นพี่นะ ที่เราแบบว่าขโมยเขามาแซดนิดนึง น้ำมันมันหมด คือเราจะไปเติมน้ำมันให้เขาเว้ย คันนี้คือของจริง ของผมมาของปลอม เขาเอารถมาฝากเราไว้นะครับ แบบว่า เอามาเคลือบแก้วนะครับ เป็นสีด้านเคลือบแก้วนี่คือเคลือบเสร็จแล้วนะครับ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเราจะเอาออกไปแบบขับเล่นนิดนึงก่อนส่งเขานะอะไรอย่างนี้ ขโมยไปขับเล่นหน่อยขับให้ทุกคนดูนะครับ ปกติผมไม่ได้อยากทำอะไรแบบนี้เลย คือไม่เคยอยากขับรถลูกค้าเลยนะ แต่อันนี้ ต้องบอกว่าเป็นพี่ที่รู้จักกันแล้วแบบว่าอยากจะทำคลิปให้ทุกคนดูว่า feeling การขับท่อเทอร์มิเป็นยังไง คือผมไม่เคยขับแบบรถพี่เบนซ์นะครับ ให้ทุกคนได้ดูว่า feeling มันจะเหมือนกับรถผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะไปขับให้ดูว่าเป็นยังไงโอเค ก็อันนี้ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วเป็นรถพี่เบนซ์นะครับ พี่เบนซ์พร้อมก้าว คือเรื่องของเรื่องอะที่ผมจะขับก็คือ น้ำมันมันหมด คือเราจะไปเติมน้ำมันให้เขาเว้ย ใช่ ทีเนี้ยเราจะ เดี๋ยวพี่เขามาเอารถแล้วเขาน้ำมันหมด แล้วเดี๋ยวน้ำมันหมดกลางทางเงี้ย แล้วเดี๋ยวต้องเข็นไง ก็เลยแบบเดี๋ยวออกไปเติมน้ำมันให้ก็ได้พี่ แต่นี้เราไม่ได้บอกเขา <laughs> เราออกมานะครับ ก็เดี๋ยวฝากร้านหน่อย เป็นร้านเคลือบแก้วนะ Persec Auto Detailing นะครับ ยังไงถ้าใครสนใจอยากเคลือบแก้ว เคลือบหมวกกันน็อก ทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับ คอยตอบนะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนน้ำมันหมด ผมไม่ได้โกหก ผมไม่ได้แบบว่าอยากจะเอารถเขามาขับเล่นๆ คือน้ำมันมันหมดจริงๆ แล้วทีนี้เราก็ต้องไปเติมให้เขา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาขับไปต้องเข็นนะครับ feeling แบบ เสียงท่อมันลั่นนะเอาเดี๋ยวลองเบิ้ล ไงเสียงท่อแม่งแบบ เสียงแบบเล้าอ่ะ เล้ากับรถผมอีกอะ ต้องบอกว่ารถพี่เบนซ์เนี่ยเป็นยาง slick ด้วยนะ ตอนที่แบบว่าไปเอารถพี่เขามานะครับ วันไปเอาเนี่ยคืออย่าฝนตกเชียวคือผมไม่กล้าขับยาง slick ตอนฝนตกเลยนะ คือไม่เอาเลยกับฝนน่ะ อันนี้ปั๊มแก๊สไม่ได้ไม่ได้ นี่ปั๊มแก๊ส เนี่ย trip fuel อ้าวปั๊มปตทไอ้ปั๊มพีทีเลยโอ้จบแล้วต้องไปเติมปั๊มหน้าแล้วอย่างเงี้ย trip fuel มัน 11.5 นะครับ V4 เนี่ยมันน่าจะวิ่งได้ประมาณ 30 โล หลังจากไฟเตือนนะ นี้เดี๋ยวเราก็แบบลองหน่อย
อันนี้เราใช้โหมด street พอ เพราะว่าถ้าเป็นสปอร์ตกับ race เนี่ยมันจะแรงเกินไป มันไม่ใช่รถเรา อุ้ยปั๊มบางจากอ่ะ เข้าไม่ทันอ่ะทุกคนทำไงดีไปเติมปั๊มหน้าดีกว่า โหเสียงท่อแบบป๊อกป๊อกเลยอะ เร้าใจ เอาจริงๆนะเสียงท่อตรงนี้เป็นท่อที่ผมชอบมากนะครับแต่แค่เสียดายเดียวมันออกตูดไง มันบังไฟท้ายผมก็เลยไม่ชอบ แต่เสียงนี่แบบผมให้10เลยอะ ระหว่างอาคากับเทอร์มีนี่เสียงเทอร์มีดุมาก รถพี่เบนซ์นี่ก็แบบว่าถือว่าแบบคันนี้ทำมาเยอะนะทุกคนคือแบบ คือต้องบอกว่าคันนี้เยอะกว่าผมมากนะครับใครที่ว่าแบบบอกว่าเอ้ยพี่ซูมแม่งแต่งเยอะแล้วอะไรเงี้ยคือคันนี้ผมบอกเลยว่าแบบพูดได้เต็มปากว่าเยอะกว่ามากๆเลยนะ แล้วของแต่ละชิ้นนี่แบบแม่งท็อปกว่าผมเยอะๆมากๆจริง อันนี้คือคันนี้คือของจริงของผมมาของปลอม <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ที่พูดเนี่ยเสียงไมค์มันซ่าหรือเปล่านะครับก็ถ้าซ่าก็ขออภัยแต่อยากทำคลิปให้ดูว่า feeling การขับแบบ V4S Full Carbon ท่อโทนี้อะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้ดูอะครับ แบบนานๆจะได้แบบขับรถพี่เบนซ์ทีอะฮะ ก็เลยแบบอยากทำให้ทุกคนดู อ้าว ปั๊มเชล ปั๊มนี้มีแต่ V Power ไม่เติมไม่เติมเดี๋ยวไปเติมปั๊มหน้า เราผ่านมากี่ปั๊มแล้วเนี่ย <laughs> โอ้อันนี้ R3 หรือเปล่าเป็นงานยามาฮ่าหรือเปล่าเนี่ย R15 R15 โอ้นี่สะพานตรงนี้อันตรายที่สุด ในเส้นปู่เจ้านะทุกคนใครมาต้องระวังนะครับแม่งไม่มีไฟแดงแล้วเป็นทางเข้าซอยตรงตีนสะพานพอดี ดูฟังเสียงเครื่องดิ เสียงอย่างโหด แต่ท่ออีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนที่ผมอยากได้นะนอกจาก เสียงอะชอบเสียงนี้เลย เสียงโทมิเนี่ย แต่รู้สึกว่าอีกตัวหนึ่งอะที่ผมอยากได้ เสียงก็ได้ ทรงท่อก็ชอบ เป็นท่อ SC ที่ออกสองทางออกบนกับออกล่างนะครับ ลองไปดูในช่องพี่ฉิมได้ มันจะมีคันหนึ่งที่เพิ่งรีวิวไปไม่นานนี้ จะใส่ท่อตัวนั้นเลย อยากได้เหมือนกันตัวนั้นน่ะ แต่คือตอนที่ผมซื้ออาคาตัวนั้นมันยังไม่มีไง ก็เลยแบบได้อาคามานะ เดี๋ยวนะ นี่เราจะมาเติมน้ำมันนี่เรามาทำอะไรเนี่ย <laughs> เราขึ้นภูมิพลไปได้ไงวะ บอกจะเติมน้ำมัน ปิดให้ดูท่านี้ดีกว่าครับ ผมไม่ได้ใส่เสื้อกันมาแบบ มันดู เสียวๆ ไม่ได้ใส่เสื้อคลุมมา เดี๋ยวยูเทิร์นกลับดีกว่า <laughs> กลับไปเติมน้ำมันที่เดิม <laughs> ตอนนี้ trip fuel อยู่ที่ 22.8 คือมาลุ้นว่าน้ำมันจะหมดบนสะพานหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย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 เหมือนน้ำมันจะหมด เฮียท่อทอมีมันแดกน้ำมันขนาดนี้เลยเหรอวะ อย่าหมดนะอย่าหมดนะอย่าหมดนะ มันโคตรวอดอ่ะเมื่อกี้ ขอลงสะพานก่อนนะ ไปเบาๆไปเบาๆ แม่งเอ้ยไม่น่าซ่าแล้วก็ออกมาเลย <laughs> เนี่ยวอดวอดอีกแล้วเนี่ย จะถึงปั๊มแล้วแป๊บนึง เนี่ยจะถึงปั๊มจะถึงปั๊มแล้ว เนี่ย ก็ feeling ของการขับรถ
V4S Full Carbon ท่อเทอร์มิก็ประมาณนี้นะมันจะแบบว่าดุๆหน่อย รถมันจะแบบดำๆคือต้องบอกว่าพี่เบนซ์เอารถมาเคลือบแก้วนะครับแล้วเพื่อที่จะ ไปทำสติกเกอร์คาดลายใหม่ เร็วๆนี้นะครับก็ตอนนี้กำลังจะออกแบบอยู่นะครับคือตอนแรกรถคันนี้ทำสติกเกอร์มาแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าแบบให้ลอกออกแล้วเคลือบแก้วแล้วเดี๋ยวพี่จะไปทำลายแบบออกแบบลายใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจัดมาเคลือบแก้วก่อนแล้วก็ เดี๋ยวรอติดตามดูกับรถพี่เบนซ์นะครับ ใครที่ติดตามรถคันนี้อยู่ V4S Full Carbon นะครับ ท่อเทอร์มิของพี่เบนซ์พร้อมก้าวของเรานี่เอง ก็ รอติดตามได้เร็วๆนี้จะไปทำเป็นตัว จะทำตัวสติกเกอร์ใหม่นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์เต็มถังครับ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับผมช่องเรานะครับ Wheel Addict นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย